ยังเป็นเรื่องของการเก็บขยะเหมือนกัน แต่เป็นการเก็บขยะเพื่อความสวยงามนะคะ
ครับ
ต้อนรับนักท่องเที่ยวในฤดูกาลท่องเที่ยวของจังหวัดสตูลค่ะ จิตอาสานะคะ จากทั่วประเทศกว่า ห้าร้อย คนค่ะ ได้ลงพื้นที่เกาะเพื่อเก็บขยะฟื้นฟูธรรมชาติ พร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวในฤดูกาลใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ที่บริเวณท่าเทียบเรือปากบารา อำเภอละงูจังหวัดสตูล นายสำริดเลียงประสิทธิ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสตูล พร้อมด้วยนายไพรัตน์สุขงาม ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานสตูล นำคณะจิตอาสาโครงการรักเลป่า เปิดฟ้าอันดามันสตูลกว่า ห้าร้อย คน ร่วมกิจกรรมเก็บขยะพื้นที่ชายฝั่งตามหมู่เกาะในเขตอุทยานแห่งชาติตะรุเตา ทั้งเกาะไข่ เกาะอาดัง เกาะราวี เกาะหินงาม และเกาะหลีเป๊ะ เพื่อให้มีความสะอาดสวยงาม เตรียมต้อนรับนักท่องเที่ยวที่มาเยือนในช่วงเปิดฤดูท่องเที่ยวใหม่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งปีที่ผ่านมานะคะ ได้มีการเก็บขยะที่ติดค้างตามเกาะต่างๆได้กว่า สาม ตัน ไม่ว่าจะเป็นเศษพลาสติก เศษอวน นอกจากนี้ยังมีขยะที่ติดอยู่ตามแนวปะการัง ต้องใช้นักดำน้ำลึกลงไปเก็บขึ้นมา ส่วนปีนี้คาดว่าจะเก็บได้ไม่ ไม่น้อยกว่า ห้า ตันค่ะ ก็ทุกปีนะคะ ก็ในช่วงของการเปิดฤดูกาลท่องเที่ยวเนี่ยเราก็ต้องมีการให้จิตอาสาเนี่ยได้มาช่วยกันในการเก็บกวาดขยะไม่ว่าจะเป็น
ครับ
เอ่อ บนชายหาดนะคะ หรือว่าใต้ทะเล
ครับ อืม
เอ่อ ตามแนวปะการังต่างๆเพื่อให้ความสวยงามอืม
ก็เคลียร์ก่อนนะครับก่อนที่ เอ่อ นักท่องเที่ยวจะลงมาเพื่อความสวยงามนั่นแหละครับ
ใช่ค่ะ
แต่ก็ไปแล้วก็อย่าไปทิ้งเพิ่มเติมแล้วกันนะครับ
ใช
ก็ช่วย่กันเก็บกลับมาด้วยนะครับผม
อืม
เข้าไปเก็บก็คือที่บริเวณเกาะไข่นะครับซึ่งเป็นสัญลักษณ์การท่องเที่ยวของสตูลก็เตรียม เก็บกวาดบ้านเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวที่มาจากต่างแดน นะครับซึ่งข่าวที่ออกไปก็จะส่งเสริมให้นักท่องเที่ยวเขาเห็นได้ได้รู้ได้ทราบว่า พื้นที่เราสะอาดสะอ้านพอที่จะรองรับนักท่องเที่ยวแล้วอีกส่วนหนึ่งเนี่ยจิตอาสาที่เรานำมาเนี่ยเราคาดหวังว่า เราจะสร้างจิตสำนึก ให้กับจิตอาสาที่มาร่วมงานนะครับอย่างน้อยๆที่สุด ในเมื่อเขามาช่วยเก็บ เขาก็คงจะไม่ช่วยกันทิ้ง นะครับก็จะทำให้โลกเรา สะอาดขึ้นครับ